ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแค่แซงแงะแล้วก็อยู่กับท่อสีเหลืองนะครับผมก็อันนี้นะครับสีเหลืองกับสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับก็เป็นท่อที่เหลือใช้นะครับหรือว่าท่อที่ไม่ได้ใช้นะครับก็ตอนนี้เราจะมาใช้ประโยชน์นะครับก็จะเอามาแทนเป็นเหล็กดํานะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเอาฝังดินนะครับก็จะเป็น อะไรที่ไม่ผูแน่นอนนะครับก็เราจะใช้อันนี้นะครับทําเป็นเสาไฟนะครับแต่ก่อนอื่นทำเสาไฟใช่นะครับแค่เส้นแงะนะครับเคยเอาท่อสีเหลืองมาทาสีแล้วนะครับมาทาสีนะครับก็ง่ายๆนะครับมันก็ไม่ยากนะครับแต่อันนี้ง่ายกว่านะครับผมก็แท่เสนแงะจะพ่นสีเอานะครับจะพ่นสีนะครับสีดํานะครับนี่ ก็จะเป็นเหมือนแท่งเหล็กเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็จะมาบอกวิธีการพ่นก็แล้วกันนะครับถ้าพ่นลงไปเฉยๆเลยเนี่ยอยู่นะครับอยู่นะครับแต่ตรงที่มันมีเงานะครับมันก็จะเลื่อมๆนะครับมันก็จะเลื่อมๆมันก็จะทําให้บริเวณนั้นหลุดล่อนง่ายนะครับแค่เซนแงก,ก็จะมาทําเอาวิธีการที่ทําง่ายๆมาบอกกับเอฟซีหรือท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับนี่ กระดาษทรายนะครับบางคนถามเบอร์อะไรนะครับแช้เพลงไม่ได้เน้นเบอร์อะไรนะครับโดยมากผมจะใช้อันที่มีแต่อันนี้เป็นกระดาษทรายของ T.O.A เบอร์ศูนย์นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นี่นะครับทำให้เกิดรอยนะครับทำให้เกิดรอยแล้วก็สีนะครับก็จะ เกาะติดดีนะครับอ่ะพี่นุ้ยเออตอนนี้เราทําแค่ตรงไหนเห็นไหมแค่นี้ฮะมันมีด่างกับมันไม่ด่างอ่านี่นะครับจะเห็นว่ามันแตกต่างเลยนะครับรนี่จะเห,หน็นว่ามันแตกต่งางเลยนะครับตรงเนี้ยหมุนหมองไปแล้วากับไม่เงาอ่าอ่หมุนหมองไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทําให้เหมือนกันนะครับให้มัน ให้มันหมดเงาใช่ไหมพี่นุ้ยใช่ให้มันเงาหมดรู้ให้มันหมดเงาเหมือนกันไหมให้มันหมดเงานะถ้าให้มันเงาหมดนี่มันก็อีกคนละความหมายเงาหมดมันก็เงาไปหมดต้องเงาหมดเลยเออใช่เออหมดเงาแต่คำพูดมันคล้ายกันนะเงาหมดกับหมดเงา น,นี่นะครับผมก็เป็นสีขาวแล้วนะครับสีประมาณบอ,อกว่าสีโกหกเขาเป็น oh, สีขาวสีหมุนหมองไงสีออกนวลๆไงนี่นะครับก็นี่ครับก็อย่างนี้จะไวนะครับหมุนๆหมุนๆช่วยด้วยนะครับก็จะไวเพราะว่ามันรอบนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับก็ จะเห็นว่านะครับไม่ได้ยากนะครับแค่เอากระดาษทรายนะครับมาทําแบบนี้นะครับก็ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสีฟ้านะครับก็นี่นะครับเราก็จะทําการนะครับลองพื้นนะครับก็สีสเปรย์แบบนี้นะครับก็เราจะใช้สองรอบก็แล้วกันนะครับใช้พ่นสองรอบเอาให้ใช้ได้เลยนะครับก็นี่นะครับ พ่นเลยนะครับรองพื้นเลยนะครับแบบนี้นี่นะครับพี่นุ้ยเห็นไหมเห็นเห็นนครับก็เราจะาไม่กี้นะครับต้องเวลาพ่นนะครับสีสเปร์นะครับก็จะต้องลากยาวๆแบบนี้นะครับพ่นไปด้วยนะครับเขย่าไปด้วยเพื่อได้ยินเสียงลูกแก้วไหมได้ยิน ให้สีมันแตกไงพี่น้อยถ้าสมัยก่อนนี่กระป๋องสเปรย์นี่หายเลยนะทำไมเ,เด็กเอาไปเล่นลูกแก้วเออเด็กก็ทุบไงเอาลูกแก้วข้างในนี่นะครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้รองพื้นนะครับรองพื้นนะครับอืน,นะครับ ง่ายไหมพี่น้อยง่ายไม่ได้คนเองออืมไม่ได้ทำเองอะ่ะว <What? S 1> นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นสีเดียวกันแล้วนะครับ สีน้อยดูใกล้ๆใ,ให้หน่อยนี่นะครับสีสเปรย์แบบนี้นะครับแห้งไวนะครับแห้งไวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับงานก็สะดวกสบายนะครับกับการที่เราไปซื้อสีมากระป๋องนึงแล้วก็มาทานะครับก็จะเปลืองแปรงเข้าไปด้วยอีก เปืองตัวเจือจางของสีไปอีกนะครับก็สีสเปรย์แบบนี้นะครับจบเลยสี่สิบห้าบาทนะครับขยาเขยัเขยานะครับอ๋อนี่ครับซื้อมาใหม่ๆหม่นะครับขย่าอย่างนี้เลยนะครับอันนี้นะครับยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมนี่ครับก็ขย่าแบบนี้ได้เลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็จริงๆร้านทั่วไปก็ปิดแหละนะครับอันนี้ซื้อมาจากร้านกำแพงเพ้นนะครับก็ เขาไม่ปิดนะครับวันอาทิตย์นะครับเขาปิดวันเสาร์ใช่เขาปิดวันเสาร์วันเสาร์ครึ่งวันนะครับวันที่ก็เปิดเต็มวันนะครับก็ไปทั่วกําแพงก็เขาปิดนะครับร้านกําแพงเพ้นเปิดนะครับผมขายดีอยู่ร้านเดียวะเออขายจะไม่ขายดีร้านเดียวไงมีเขาปิดหมดเออเขาปิดหมดนะครับผมก็ออนไลน์เขาก็ขายนะครับผมก็กําแพงเพ้นนะครับ กำแพงเพชรอยู่กำแพงเพชรนะครับก็นี่นะครับแห้งแล้วนะครับเราก็จะซ้ํารอบสองเลยแล้วกันนะครับผมแห้งเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับก็จริงๆแล้วนะครับว่าเที่ยวเดียวนะครับก็จะมิดแล้วนะครับก็เราจะเอาสองเที่ยวแล้วกันครับเพื่อจะให้งานออกมาสวยงามนะครับเนียนเนียนนี่นใตเนียนเนียนเนียนนวลเนื่นเนียนนะครับนี่นะครับเวลาพ่นนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ กันอะไรพี่น้อยฮะกันหลงนะครับเนี่ยพ่นเป็นที่ที่ไงอ่าพ่นเป็นที่ที่ให้รอบรอบอข้างบนยังไม่พ่นนะครับแต่ก็มองเห็นอยู่ดิมันจะคนละอย่างอ่าใช่แต่คนคนไม่รู้ก็มองไม่เห็นหรอกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพ่นไปนะครับปอกขย่าไปด้วยนะครับที่หยุดเขยาเพราะอะไรพี่นุ้ยเหนื่อยเมื่อยไงเวลาเรากดตรงนี้นะครับมันจะเมื่อยด้วยนะก็เวลาเอ่อพ่นไปพ่นไปเราก็หยุดไปด้วยนะครับเพื่อที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพ่กนะครับเราก็ขึ้นชั้นสองต่อขา เนี่ยฟืดฟืดโอ้โหสวยงามมากนะครับเราเราก็จะหันนะครับจับไม่ได้แล้วอ๋อราวังมันจะล้มนะ ผันมาแล้วนะครับเราก็ทําการพ่นเลยนะครับดูดูดิตรงไหนยังไม่ยังไม่หมดหมดแล้วหมดแล้วเนียนกลิก๊นนี่นะครับผมก็เนียนๆเ,เลยนะครับระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปจับนะครับมันจะทำมา <sounds S 1> เขาเรียกอะไรมันจะไปลอยนะครับก็ลอยแห้งสนิทเลยนะครับผมนี่เนียนกลิก๊นเหมือนกันเด้นะครับผมก็นี่สีฟ้าอันนี้สีเหลืองนะครับ ก็กลายเป็นสีดําเหมือนกันเลยนะครับก็คลิปแบบนี้นะครับแค่เส้งแงะนะครับเอามาทำให้กับ f c หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้เรื่องสีก็แล้วกันนะครับก็อยากจะาทาสีท่อหรือว่าอยากจะเปลี่ยนสีท่อประลาหรือว่าท่อน้ําท่อเออนกัน่เอนาะอันนี้คยอ,อยู่ที่เจ้าของบ้านจะใช้สีอะไรก็ได้ไมั้เหรอใช่นะครับผมก็ ก็อยากจะบอกว่าสีสเปร์นะครับง่ายสุดนะครับผมอาฉีดฉีดพ,พ่นพ่นใช้ได้เลยนะครับคลิปแบบนี้นะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดซับสไคร้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนวัสดีครับ